น้องเคนเป็นเด็กตลก
น้องเคนครับ
ครับ
เราไม่ได้เล่นรถบังคับกันมานานแล้วนะลูก
ครับ
เราเอารถบังคับมาปัดฝุ่นกันหน่อยไหม <laughs> ดีไหมลูกเอามาลองเทสกันหน่อย นี่ก็คือ 9125 คันโปรด
รถบังคับ 9129
9125 คันโปรดของน้องเคนคันเดิมแต่ว่าฝุ่นมันเกาะแล้วนะลูกดูสิ ไหวไหมเนี่ยลูก
ไหวครับ
ไหวอยู่ใช่ไหม
เปิดสวิตช์นะ เดี๋ยวให้ดูสวิตช์ไหมครับ
เปิดสวิตช์ดูสิ ครับ
นี่ตรงนี้สวิตช์
เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ให้ผู้ชมดูหน่อย
มันเป็นนี้ครับ
ครับ
วิท
โอเคตอนนี้เปิดติดแล้วใช่ไหมลูกไหนลองทดสอบกดวิ่งช้าๆหน่อย
ครับ ชนะแบบ
รถยังวิ่งอยู่นี่ รถยังวิ่งได้อยู่โอ้โหพ่อกานต์รู้สึกได้ถึงความแรงของมันแล้วมันหนักมากเลยนะเดี๋ยวพ่อกานต์วางก่อนนะ ชอบแกล้งพ่อ
บุ้ม
โอ้เบาหน่อยลูกระวังตรงนี้เดี๋ยว
บุ้ม
ตรงนี้มันเป็นเนินนะถ้าเกิดเราจะขึ้นเนินอ่ะเราต้องขับช้าๆนิดนึงนะลูกเนินตรงเนี้ยเนินตรงเนี้ยถ้าเราจะขึ้นเนินเราต้องขับช้าๆนิดนึงโอเคไหม เอาแล้วนะครับน้องเคน โอ้โห ลืมหมดแล้วมั้งบังคับรถยังไงอ่ะ
ไม่ลืม
ไหนลองวิ่งให้พ่อดูหน่อยสิ
ชาดา
มาวิ่งข้างนอกตรงนี้ได้ไหมครับ อ้าววิ่งวนหน่อยวนหนึ่งรอบนะครับผม โอ้โห โอ้โห เฮ้ยวิ่งเฉียวไปแล้ว เจ๋งมากเลยไหนลองขับช้าๆมาจอดข้างหน้าพ่อดูได้ไหม ให้พ่อชมโฉมหน่อย เท่มากเลยอ่ะ
มาดิ
เราขับไปเล่นตรงสนามหญ้าไหมลูก
เฮ้ย
ค่อยๆไปตรงสนามหญ้าน้องเคนบังคับได้ไหม
ได้
น้องเคนก็ขับรถมาแล้ว ถ้าเกิดมีรถมาน้องเคนก็จะหยุดทันทีถูกไหมครับ
ถูกครับ
เอาครับเดี๋ยวเราจะไปตรงสนามหญ้ากันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนนนะเราเล่นบนถนนมันก็อันตราย เอ๊ะเหมือนจะมีรถมาเราต้องทำยังไงนะ จอดโหน้องเคนล็อกไว้เลยนะครับกลัวรถ <laughs> กลัวรถวิ่งเพราะมันเคยมีประวัติใช่ไหมลูกว่ารถมันวิ่งเองใช่ไหม ใช่ไหม น้องเคนจำได้ปะ
ใช่ครับได้
น้องเคนบอกว่าจอดแล้วแต่รถมันวิ่งไปเองนะครับตอนนั้นเหมือนล้อมันแบบว่ามันเครื่องยนต์มันแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังน้องเคนน้องเคนอุ้ยนี่มันวิ่งถอยหลังแล้วนะเนี่ยเอาดูดิผู้ชม น้องเคนจับรถวิ่งถอยหลังซะแล้ว เราวิ่งเดินหน้ากันไปต่อนะครับ โอ้โห สตาร์ทแรงรถกระตุกเลยนะครับ
บังเฮ้ยหยุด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 
หยุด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  น้องเคนตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามหญ้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ น้องเคนขับรถบังอ้าวหายไปไหนแล้ว ขับไปนู่นแล้ว
ไม่ได้
บางชนนะ
ไปดิแค่ไอ้หนู
เบรกก่อนเบรกก่อนคนขับเบรกก่อนครับคนขับ เดี๋ยวคนขับต้องมาติวก่อนนะครับ คนขับครับเพราะการมีกฎนะครับ ข้อแรกนะลูกห้ามขับรถชนผู้คนนะครับทำได้ไหมครับ
นะครับ
ทำได้นะครับข้อ2นะครับห้ามขับรถเร็วเกินกำหนดเพราะว่านี่ยังอยู่ในเขตของที่ที่มีเด็กเยอะๆถ้าเกิดเราขับรถเร็วบางทีเราควบคุมรถไม่อยู่ใช่ไหมลูก เราต้องอย่าขับเร็วมากเกินไปนะโอเคไหมทำได้ไหมครับ
นะครับ
โอเคครับไป โอ้ ดูน้องเคนจะสามารถทำได้ตามกฎ2ข้อของพวกการได้เปล่า ข้อแรกห้ามขับรถเร็วข้อ2คือห้ามขับรถชนคนนะลูก
ไปไหน คงทำอะไร
นี่เอารถมาปัดฝุ่นกันเลยทีเดียว
นั่งรถแล้วพี่เคน
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอลูก
เราวนรอบสระบึงอันนี้รอบหนึ่ง
รถรอบสระโอ้ยแต่ต้องระวังรถตกน้ำนะลูกโอ้โหตกไปนี่จบเลยนะ
ครับ
น้องเคนจะขับรถวนรอบสระหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอารถมาใช้นานๆแล้วเราต้องเอาออกมาใช้บ้างนะ ไม่งั้นรถเราจะเสียไปหรือยังก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เอารถออกมาปัดฝุ่น ทดสอบรถนิดนึงเดี๋ยวน้องเคนรอพ่อนิดนึงลูกโอ้โห เบาๆลูกช้าๆครับไม่งั้นผิดกฎข้อที่2นะครับรถเร็วเกินกำหนด ผิดกฎข้อที่2นะ
อันนั้นมันกดจราจร
อันนี้ก็เป็นกฎของรถบังคับเหมือนกันนะน้องเคนเขารักษาสัญญานะ ห้ามขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับลูก ค่อยๆมานะขับให้ตรงเส้นทาง อะไรนะครับ ห้ามเกินเนี่ยแหละห้ามเกินเราเดินอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราขับรถแล้วเราเดินไปได้อย่างเงี้ยโอเคเลยลูกก็คือว่าเนี้ยคือเร็วกำลังดีแต่ถ้าเกิดเราซิ่งจนเราตามรถไม่ทันเนี่ยอันตรายละ ฮะไหนลองขับมาผ่านกล้องหน่อยครับ
เหนื่อย ลอยไหว
โอ้โห
พ่อครับมีหมา
ฮะ มา เดี๋ยวจอด น้องเคน โอ้โหเจ้าถิ่นครับทุกคน มีเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นอยู่ตรงนู้นน่ะลูกเอ้ย เจ้าถิ่นเดี๋ยว เหมือนกับว่าเจ้าถิ่นเขากำลังโดนล็อกโซ่ไว้อยู่นะลูกตอนนี้พ่อการคิดว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับพ่อการจะจับรถแล้วน้องเคนปิดสวิตช์รถก่อนลูก โอเคเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดีกว่าครับทางนี้ลูก ตามมาทางนี้ เขาใส่โซ่ไว้นะครับตรงนู้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องเคนและรถบังคับและเด็กๆทุกคน เราจะเดิน อ้อมมา
บ๊ายบายครับหมูหมู
ไม่บายครับโมโม บ๊ายบายครับโมโม พี่เคนลองกดเดินหน้าสิลูก ช้า
พ่อครับเคนกลัว
ๆครับ เคนกลัวรถตกน้ำครับตอนนี้เรากำลัง
ถ้าตกยากก็ยัง
ใช่ถ้าเกิดตกหญ้ายังโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราหันหัวรถอย่าหันหัวรถเข้าหาบ่อน้ำนะลูก
เพราะว่ามันต้อง ตามเส้นทางของมันอ่ะ
ใช่ น้องเคนขับรถได้ตามกฎมากเลยนะครับจะได้คะแนนเต็ม ก็คือว่าขับไม่เร็วแล้วก็ยังไม่ชนคนนะ โอ้ย พี่เคนขับรถด้วยความระมัดระวังมากเลยนะโอ้ยเร็วไปแล้วเร็วไปแล้วเร็วไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวพ่อกานต์จะอนุญาตให้ขับออกนอกเส้นทางได้นะครับ เราจะขับไปทางนี้เลยน้องเคนไปเลยตรงไปเลย
โอ้ใช่เอาหมด
โอ้โหโอ้โหจะชนแล้วจะชน ระวังขี้หมานะ เฮ้ยชนขี้หมานี่จบ้เลยนะไม่เอาเข้าบ้านเลยนะ
ลุยด่านมาแล ว
เรื่อรถชนขี้หมานี่ทิ้งไว้ที่นี่เลยดีไหม
ทำไมอ่ะ
ก็มันจะเหม็นเหม็นนะสิแหว อ้าวน้องเคน เดี๋ยวเรากลับไปที่สนามหญ้าเราเหมือนเดิมนะ โอเคกลับมาถึงสถานีแล้วนะครับตอนนี้น้องเคน สามารถขับได้โดยที่ไม่ผิดกฎ
ทำไม
มาจอดตรงนี้เลยครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ให้ผู้ชมดูหน่อย กลับมาเงาเหมือนเดิมแล้วนะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ ขับตรงไปข้างหน้าแล้วไปวนต้นไม้ต้นหน้าได้ไหมลูกแล้วก็เลี้ยวกลับโอเคไหม
ได้ครับ
วนต้นไม้ต้นหน้าแล้วก็เลี้ยวกลับมานะครับ มีใครเห็นรถบังคับไม้เคนขับไปไหนแล้ว เห็นกลับมาแล้วลูกขับกลับมาแล้ว จะรอดไหมเนี่ยจะวนได้ไหมยืนตรงนี้นะครับ โอ้โห กลับมาแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วคราวนี้เราลองวนรอบต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมลูกดูที่พ่อชี้
ต้นไหนต้นนี้หรอ
ครับ เพราะว่าต้นนี้เคนจะมองไม่เห็นเลยนะเคนจะสามารถยืนตรงนี้แล้วจะวนรอบต้นไม้ได้เปล่านะ เฮ้ยพี่มิกเกอร์บอกเดี๋ยวไปดู <laughs> ชนแล้วดังแอก วนรอบต้นไม้ลูกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เอายังไม่เห็นวนเลยเอ้ย
อย่าระวังตัว
<laughs> อย่าย่าระวังตัว เอาแล้วนะครับน้องเคนจะทำยังไงเนี่ยมองไม่เห็นรถด้วยอ่ะ
แค่นั้น
จะเลี้ยวได้ไหมจะได้ไหมเฮ้ยรถออกมาแล้วเลี้ยวเร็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 วตรงมาเลยโอ้โห โอ้โห โอเคจอดเอียด แมว โอเคครับวันนี้ก็มาวอร์มรถก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเรามาขับใหม่
โอเค go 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 go
อ่ะฮะโอเคถ้างั้นพ่อกานต์
โอ้ มี
ขอลาไปก่อนนะครับพ่อกานต์กับน้องเคนลาไปก่อนนะโอเคนะบ๊ายบาย
โอ้ ย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ในช่อง Kenji Channel นะ